รอมาเป็นปี เจอสักทีรอยท่อน้ำแตก งานนี้เป็นการตรวจสอบอาการปั๊มน้ำทำงานเองทุก สาม นาทีนะครับ งานนี้อยู่ในตำบลไทรม้าอำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรีครับ โดยงานนี้นะครับลูกค้าแจ้งว่ามีอาการปั๊มน้ำทำงานเองทุก สาม นาทีนะครับ โดยพอผมถึงบ้านลูกค้านะครับผมทำการตรวจสอบในส่วนของตัวปั๊มน้ำก่อนเลยนะครับ ตรวจสอบและทดสอบอยู่หลายวิธีครับจนมั่นใจว่าอาการนี้นะครับไม่ได้เกิดจากตัวปั๊มน้ำนะครับ ต่อมานะครับผมได้ใช้เครื่องช่วยฟังนะครับสำรวจและตรวจหาจุดที่ท่อน้ำแตกครับ โดยงานนี้นะครับใช้เวลาไม่นานนะครับ ตรวจไปไม่กี่นาทีก็เจอและได้ยินเสียงน้ำรั่วชัดเจนนะครับ บริเวณที่ได้ยินเสียงน้ำรั่วชัดเจนนะครับเป็นบริเวณห้องน้ำชั้นหนึ่งของตัวบ้านครับพอผมมั่นใจแล้วครับผมได้ทำการขออนุญาตลูกค้านะครับเพื่อทำการซ่อมแซมในจุดนี้ครับดำเนินการไปสักพักก็ไปเจอในจุด และตำแหน่งท่อที่แตกชัดเจนนะครับซึ่งตอนแรกที่ผมเจอจุดนะครับเป็นเสมือนการนำท่อ พี วี ซี หรือเศษท่อ พี วี ซี นะครับมาตัดแล้วแปะอุดไว้ครับพอผมนำตัวเศษท่อ พี วี ซี นี้ออกนะครับเท่ากับว่าน้ำเนี่ยพุ่งแรงมากเลยครับและผมก็ได้สังเกตนะครับรอยท่อที่แตกอีกทีนะครับปรากฏว่าเป็นเหมือนรูเล็กๆนะครับซึ่งผมเองนะครับก็ไม่แน่ใจว่ารูนี้นะครับเกิดจากอะไรนะครับพอผมทราบสาเหตุแล้วครับผมได้ทำการซ่อมแซมและปิดจบงานให้ลูกค้าเพียงแค่นี้ลูกค้าก็หายกังวลเรื่องปั๊มน้ำทำงานเองแล้วครับหากท่านใดมีข้อสงสัยสามารถโทรมาสอบถามหรือ inbox เข้ามาคุยกันได้ครับ